แกงไตปลาอาหารยอดแย่อันดับหนึ่งมันใช่หรือ ผลสำรวจเมื่อ 3 เมษายน 67 เว็บไซต์ชื่อว่า Taste Atlas บอกว่าแกงไตปลาอาหารยอดแย่อันดับหนึ่งนี่คือชนวนเหตุแห่งการออกมาปกป้องแกงไตปลาในเทรนด์ทวิตเตอร์ไหนๆก็มาแล้วมาดูซิว่า 10 อันดับอาหารยอดแย่ที่เขาสำรวจมีอะไรบ้างจากชาติไหนบ้าง 10 อันดับแรกที่เว็บ Taste Atlas จัดอันดับมีดังนี้ อันดับ 1 แกงไตปลาประเทศไทย อันดับ 2 แฮเคอร์ฮาคานจากไฮแลนด์ อันดับ 3 ฟีซีเฟสิกจากอียิปต์ อันดับ 4 เยรูชามีคูเกล เยรูชานมีคูเกล จากอิสราเอล อันดับ 5 ลูเทอร์เบอร์เกอร์ ลูเทอร์เบอร์เกอร์ จากสหรัฐอเมริกา อันดับ 6 พอนีซีเอมิวเซอร์ ปานีกามูซา จากอิตาลี อันดับ 7 เจลิอิส เจลลี่อีน ปลาไหลเลลี่ จากอังกฤษ อันดับ 8 แคสโคร คันสโกรป จากสวีเดน อันดับ 9 พาเลเดออส เพลาดินลาส จากสเปน อันดับ 10 สมเลโฮ สมาลาโฮป จากนอร์เวย์ เว็บไซต์ Taste Atlas ระบุว่าแกงไตปลามีส่วนผสมจากปลาหมักไตปลากะปิมะเขือหน่อไม้ตะไคร้ขมิ้นหอมแดงทั้งนี้แกงไตปลามีต้นกำเนิดจากภาคใต้ของประเทศไทย เนื่องจากความเข้มข้นและกลิ่นหอมฉุนแกงไตปลาจึงรับประทานคู่กับข้าวสวยเป็นเครื่องเคียงได้ดีที่สุด เดิมทีแกงไทยนี้ปรุงด้วยปลาเท่านั้นแต่เนื่องจากความเข้มข้นและกลิ่นหอมฉุนจึงต้องคู่กับข้าวสวยเป็นเครื่องเคียงได้ดีที่สุด บ้างก็ไม่พอใจกับการสำรวจนี้และบอกว่ารสชาติอาหารเป็นรสนิยมส่วนตัวไม่ควรตัดสินว่าดีไม่ดีแต่อาจจะบอกว่าอร่อยหรือไม่อร่อยได้แต่การใช้ประโยคแบบนี้เป็นการเหยียดกันเกินไปณที่จากการสอบถามความเห็นจากคนที่เป็นลูกหลานคนใต้และคุ้นชินกับเมนูแกงไตปลาก็เสียงแตกมีทั้งที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยบ้างว่าฉุนเค็มไม่อร่อยเช่นบางคนบอกว่าแกงไตปลาเป็นอาหารพื้นเมืองภาคใต้ที่ทำมาจากการนำเครื่องในปลามาหมักก่อนจะทำเป็นแกงโดยมีส่วนผสมเช่นเนื้อปลาย่างส่วนผักต่างๆคือเม็ดมะม่วงหิมพานต์สตอมันขี้หนูมะเขือเปราะหน่อไม้มันขี้หนูและอื่นๆซึ่งเมื่อสุกหอมดีแล้ว จึงนำมารับประทานกับข้าวหรือขนมจีนก็ได้โดยแกล้มกับผักต่างๆเช่นแตงกวาถั่วฝักยาวลูกเหรียงสตอ และอื่นๆรสชาติของแกงไตปลาจะมีรสชาติเฉพาะมีความเค็มเผ็ดและเป็นอาหารหมักดองพื้นถิ่นประเภทเดียวกับน้ำปูในภาคเหนือหรือปลาร้าในภาคอีสาน ส่วนกลุ่มที่มีอายุกลางคนมองว่าเป็นอาหารใต้ที่กินยากถ้าเทียบกับเมนูอื่นๆเช่นแกงเหลืองข้าวยำน้ำบูดู ส่วนลูกหลานคนนครอีกคนบอกว่าแกงไตปลาคนใต้เรียกว่าแกงพุงปลาเพราะทำมาจากไส้ปลาเครื่องในปลาที่อยู่ในพุงปลาโดยหั่นเอาถุงน้ำดีออกจะได้ไม่ขมแล้วก็เอาพุงปลาที่ได้มาเคล้าเกลือแล้วหมักทิ้งไว้จนได้ที่จะมีกลิ่นหอมมีน้ำมันลอยหน้าก่อนที่จะเอามาแกงต้องนำพุงปลาที่หมักได้ที่มาต้มใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดเพื่อดับคาว บ้างก็บอกว่าเป็นเมนูที่มีรสชาติเค็มนำเผ็ดตามและหอมกลิ่นสมุนไพรยิ่งถ้าได้กินกับขนมจีนหรือข้าวไข่เจียวร่อยแรงนี้ แล้วแกงไตปลาคืออะไรกันแน่ แกงไตปลาเป็นอาหารที่ขึ้นชื่อของภาคใต้ด้วยรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ทั้งเผ็ดและร้อนแรงรสเข้มข้นด้วยส่วนผสมที่ลงตัวจะเลือกรับประทานร่วมกับข้าวหรือขนมจีนก็อร่อยไม่แพ้กันแกงไตปลามีทั้งชนิดไม่ใส่กะทิและใส่กะทิสำหรับแกงไตปลาไม่ใส่กะทิจะได้รับความนิยมมากกว่าแกงไตปลาชนิดใส่กะทิ คำว่าไตปลาก็คือพุงปลาที่นำไปหมักการหมักก็ต้องอาศัยเกลือก็แน่นอนว่าไตปลาต้องมีความเค็มเพราะฉะนั้นรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ของแกงไตปลาก็คือเผ็ดร้อนและเค็มเวลาที่นำมาปรุงก็จะปรุงได้สองแบบคือแบบใส่กะทิกับไม่ใส่กะทิส่วนใหญ่แกงไตปลาที่นิยมกันทั่วไปคือแกงไตปลาที่ไม่ใส่กะทิซึ่งก็เป็นข้อดีเพราะการใส่กะทิจะทำให้ไขมันเพิ่มมากขึ้นแกงไตปลานั้นมีทั้งความเค็มและความเผ็ดแล้วถ้าเพิ่มความมันอีก ก็ทำให้เวลารับประทานทำให้เกิดปัญหาต่อสุขภาพได้ ข้อมูลจากตำรับอาหารไทยมหาวิทยาลัยมหิดล สรุปแล้วรสนิยมในอาหารนั้นไม่เหมือนกันมันเป็นแค่ผลการสำรวจยกตัวอย่างเช่นทุเรียนหลายคนบอกเหม็นแต่ก็ยังขายได้ขายดีเพราะคนเราชอบหลงไหลไม่เหมือนกันไตปลาฝรั่งไม่โอเคไม่แปลกเพราะเขาไม่คุ้นชินก็ลิ้นแรงเครื่องเทศจัดแต่สำหรับคนไทยแกงไตปลาคือตัวท็อปของแกงใต้ขายได้ขายดีลองสักครั้งจะติดใจแน่นอน
แต่สำหรับข่าวนี้อย่าเพิ่งเสียใจไปเพราะจากผลการสำรวจล่าสุดอาหารไทย ใน 100 อันดับที่ดีที่สุดของโลกนั้นอาหารไทยก็ไม่ใช่ย่อยดันตัวเองไปจนติดท็อป 10 ได้เดี๋ยวมาดูกัน ต่อไปนี้คืออาหารที่ติดอันดับ อันดับที่ 3 ผัดกระเพราจากประเทศไทยของร้านเจ๊ไฝที่กรุงเทพได้คะแนน 4.73 คะแนน อันดับที่ 6 ข้าวซอยเป็นข้าวซอยจากร้านข้าวซอยคุณใหญ่ จังหวัดเชียงใหม่ ได้คะแนน 4.70 คะแนน ลำดับที่ 10 พะแนงจากร้านโกปิเทียมบายพิไลจังหวัดภูเก็ตได้คะแนน 4.65 คะแนน อันดับที่ 15 ต้มข่าไก่จากร้านหูเอิดจังหวัดเชียงใหม่ได้คะแนน 4.61 คะแนน ท่านสามารถคลิกเข้าไปชมภาพอาหารและข้อมูลรายละเอียดของร้านได้ที่เว็บไซต์ Taste Atlas คลิกไปที่เมนู 100 Best Dish in the World
ขอขอบคุณ เว็บไซต์ thaipbs.or.th และท้ายนี้ฝากรบกวนกดติดตามด้วยจ้า